ต่อไปเรื่องลอกการิทึมนะครับ log ของ a เท่ากับ b ยกตัวอย่างนะครับ นั่นความหมายของมันก็คือ 10 ยกกำลัง b เท่ากับ a ก็คือเราเปลี่ยนกำลังให้อยู่ในรูปไม่มีกำลัง นั่นก็คือเป็น log แทนนะมันมีประโยชน์ตอนเวลาเราบางครั้งเราพอดกราฟกำลังเนี่ยพอดยากกว่ากราฟเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับคราวนี้ตัวอย่างนะถ้าเปิดเป็น log 100นั่นก็ความหมายก็คือ 10 ยกกำลังอะไรแล้วมันได้กับ100 10 ยกกำลังอะไรแล้วได้100เพราะฉะนั้น log 100ก็จะมีค่าเท่ากับ2นะเพราะฉะนั้น log 100ก็เลยเท่ากับ2อันนี้คุณสมบัติอื่นของ log นะครับก็คือlog a คูณ b จะเท่ากับ log a บวกกับ log b ตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่น log เอาง่ายๆแล้วกันเนาะlog 100คูณ1000มันจะเท่ากับ log 100นะครับบวกด้วย log 1000 log 100 10 ยกกำลังอะไรได้100 10 ยกกำลัง2ใช่ไหม10 ยกกำลังอะไรได้พันก็คือ 10 ยกกำลัง3มันก็จะเท่ากับ5ใช่ไหมนี่คิดตามสูตรนะครับแต่ถ้าเราคิดจากโจทย์เลยนะ log 100คูณ1000มันก็คือ log 1 0 5ตัวใช่ไหมครับ1 2 3 4 5 10 ยกกำลังอะไรได้10ที่มี0 5ตัวก็คือ5พิสูจน์ได้ว่าสูตรนี้ถูกต้องถ้าเป็น log ของการหารกัน a ส่วน b นะ a หาร b นะครับ log ของการหารกันมันก็ต้องเอามาลบกันยกตัวอย่างนะครับตัวเลข log ของ100หาร10แล้วกันนะเอาง่ายๆเนาะถ้าคิดตรงๆ100หาร10ได้10ใช่ไหม log ของ10 log ของ10 10ยกกำลังได้10ครับก็คือ1เห็นไหมคราวนี้ลองแทนดิ log ของ100ลบด้วย log ของ10 log ของ100คือ10ยกกำลังได้100 10ยกกำลัง2ได้100ลบด้วย log ของ1 10ยกกำลังอะไรได้10ยกกำลัง1ได้10ก็เท่ากับ1ก็เป็นสูตร concept นะครับแต่ถ้าคำนวณได้โดยตรงมันก็จะเร็วกว่าอยู่แล้วนะ log ของ a ยกกำลัง b สิ่งที่เราได้ก็คือเราจะเอา b มาไว้ข้างหน้านะครับแล้วก็ log ด้วย a เท่านั้นลองดูตัวอย่างสิครับ log ของ10ยกกำลัง3แล้วกันนะ10ยกกำลัง3มันก็จะเท่ากับ3คูณ log ของ10 log ของ10 10ยกกำลังได้10ครับ log ของ10คือ1เนาะมันก็ได้คำตอบเป็น3ถ้าเราดูจากโจทย์เลย10ยกกำลังอะไรได้10กำลัง3มันก็คือ3นะครับ